มีเซ็นเซอร์รายการก่อน
เปิดแล้วคชาได้เลยนะคะ
อย่าลืมร้องตามนะคะลูกตบมือ แล้วเวลาเข้าออกก็ตบมือตลอดนะลูกนะ ช่วยหน่อยลูกเพราะพี่ไม่เคยพลาดเลย
ใครปรบมือครับ
ตลกเดียวนะตลกอยู่แล้วนะตลก
สวัสดีน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งทุกๆคนนะครับ วันนี้พวกพี่3คนเนี่ยจะมาสอนน้องๆร้องเพลงเชียร์นะครับพี่จะร้องให้ฟังแค่รอบเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นน้องๆต้องปรบมือตามกันเป็นจังหวะอย่างพร้อมเพรียง โอเคไหมครับ โอเค โอเคไหมครับโอเค ปรบมือพร้อมๆกันครับ1 2 3สวยเอ้ยสวยเอ้ยสวยอย่างนี้อยากมีผัวเลยเอาไว้ชมเชยให้ลมพัดเย็นน่าดูน่าดูน่าดูอีหนูหน้าแดงอีหนูหน้าแดงหน้าแดงน่าดูตอนไปตอนไปตอนไปเอาไปบ้านเราเอาไปหุงข้าวให้แม่เรากินหุงไม่ดีจะตีให้นิ่งหุงไม่เสร็จจะตีให้ตาย นะครับน้องๆก็ฝึกไว้นะครับ พอไปดูละครเวทีจริงๆ น้องๆต้องร้องเพลงนี้นะครับพี่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ
อ่ะปรบมืออีกทีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะเมื่อกี้ที่ได้ยินไปนะคะเป็นนะคะ เพลงเชียร์นะคะจากละครเวทีเรื่อง
ว้าวุ่น2013
ใช่ครับนี่ฮะ
ตอนนี้คุณผู้ชมนะอยู่กับเรานะคะกับก้องกับแมทธิวและน้องๆสามคนในรายการ
นี่แหละครับ Why Society ของเรานะครับ สดๆกันแน่นอนครับ ทุกศุกร์2ทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มครึ่งแน่นอนครับและนี่เราก็อยู่กับน้องๆ 3 คนจาก AF นะครับ น้องแม็ก น้องกระชา แล้วก็น้องโซ่
นี่ค่ะ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับนี่ฮะ
เมื่อกี้นี่เป็นเพลงเชียร์ในละครใช่ไหม
เป็นเพลงเชียร์ของคณะสถาปัตย์จุฬาครับผม เป็นเพลงเชียร์ที่เขาใช้กันจริงๆ
ของจริงเลย
ครับ
เนื้อหาคือสวยเอ่ยสวยจริง
ใช่ก็คือปกติเวลาเชียร์กีฬาอย่างนี้ใช่ไหมครับของคณะอื่นเขาจะมีเพลงเชียร์กีฬาอย่างจริงจังพอคณะสถาปัตย์มาแบบไม่รู้จะจริงจังทำไมก็เอาเพลงเนี้ยไปร้องแบบแซวกองเชียร์ฝั่งตรงข้ามก็เลย
คือแซวแซวสาวๆที่น่ารักน่ารักของฝั่งตรงข้าม
เมื่อกี้เห็นมองพี่ก้องแล้วก็ร้องเพลงนี้ไปด้วย มีความหมายอะไรหรือเปล่า
บอกอะไรให้ลมพัดลมอะไรนะ ให้ลมเลยนะ
ให้ลมพัดเย็น
ลมพัดเย็น ไม่ต้องพัดแล้วค่ะตัวจะเหี่ยวหมดแล้วค่ะ
นี่แหละครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับละครเวทีว้าวุ่นนี่
ก็จริงๆแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องถือว่าเป็นเรื่อง เป็นเรียกว่า comedy show ครับผมคือเป็นละครเวทีซึ่งเน้นเป็นด้าน comedy อย่างเดียวเลย อาจจะมีร้องเพลงบ้าง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ้าว
คืออย่างนี้
ก็คือเป็นหนังสือ
ใช่
ที่ขายดีมากๆแล้วก็มีการพิมพ์มาถึง
ใช่
20 ครั้ง
20 ครั้งเลย
อย่างที่รู้กันนะครับก็คือเกี่ยวกับคณะสถาปัตย์ของจุฬาซึ่งก็จะมีแบบว่าคนดังที่อยู่ในแก๊งนี้นะฮะมีอย่างเช่นพี่ตัวสรัญยู
ครับ ใช่ครับ
พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคครับคุณเจี๊ยบวัชระ
ครับ
เอี่ยมนะครับ
คุณเสนาโคกนะ
ใช่ครับ
แล้วคุณทำไมคุณหยุดล่ะคะเสนาโคกพี่ประภาสชลานนท์นะคะ
ครับ
ถามหน่อยสามท่านนี้รับบทเป็นใครบ้าง
ก็สำหรับตัวผมเองนะครับคชาก็รับบทเป็นหยอยในเรื่องก็คือพี่เจี๊ยบวัชระครับผม
อ๋อ
เป็นพี่เจี๊ยบเป็นผู้กำกับละครเวทีว้าวุ่น2013
แล้วเขาเลือกคุณเป็นตัวเขา
ใช่ครับ
โอ้
character เป็นยังไง character
character ของตัวหยอยนะครับก็จะเป็นคนขี้ประชดครับก็คือแบบสามารถประชดได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเอยหรือว่าสิ่งของที่ไม่มีชีวิตอย่างเก้าอี้เอยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็จะแบบแนว
ได้หมดเลย
ประชดได้ทุกอย่างกวนเพื่อนแต่ก็รักเพื่อนครับ
แล้วน้องแม็กซ์ค่ะน้องแม็กซ์
ครับของแม็กรับบทเป็นพี่ตัวสรัญยูครับผม
โอ้ยหล่อเหมือนตัวจริงเลยอะค่ะ
อันนี้วันนี้ค่อนข้างกดดันครับเพราะว่าพี่ตัวแกถือแกเป็นตำนานคนหนึ่งนะอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าพอเราอ่านไปอ่านมาเนี่ยแล้วเราไปเจอบทความของพี่ตัวแกบอกว่าคนที่เล่นเป็นตัวของต้นหรือตัวพี่ตัวสรัญยูเนี่ยคือเล่นไปเลยเล่นให้สนุกตามจินตนาการ ไม่ต้องคิดว่าต้องแบบว่าทุกอย่างเป๊ะตามตัวเขาอะไรเงี้ยครับคือเขาจะรอดูอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออสบายใจขึ้นแบบว่า เรามองแล้วว่าตัวต้นเนี่ย character คือเป็นคนที่ค่อนข้างซื่อรักเพื่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างแบบมีความแบบว่ามุ่งมั่นเกินอะว่า
ดู มุ่งมั่นมาก
ใช่แบบว่าเหมือนตั้งใจเรียนอยากเรียนก็อยากเรียนให้ดีแต่คือสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าเรียนดีหรือเปล่านะอะไรเงี้ยครับแต่ก็คือตั้งใจ
แล้วเคยเจอตัวจริงไหม
จะรู้จักกันกับภรรยาของพี่ตัวครับ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลใช่ครับผมก็เคยคุยกันว่าพี่เขาชวนไปทำดีเจอะไรเงี้ย
อาจจะแบบต้องโซ่ขอบคุณมากนะคะ พี่เข้าใจแล้วค่ะ เล่นเป็นอะไร
รับบทเป็นใจครับ
ใจคือใครคะในตัวจริงตอนนี้
คือพี่เดือนครับไม่ได้อยู่ใน5คนครับเป็นเพื่อนเหมือนกัน
พี่เดือนชื่อพี่เดือนนะคะ character ราคาน้องโซ่
character ก็เป็นคนที่จริงจังครับเป็นคนจริงใจแล้วก็ชอบเป็นหัวหน้าครับ
อ๋อเหรอ
คือจะเป็นผู้นำเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนจริงเหมือนตรงกับตัวเองไหม
เขาจะคิดว่าตัวเองเขาจะคิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้าทั้งที่เขาไม่ได้เป็นหัวหน้า
ใช่ครับ
ก็คือแบบคอยพูดเสริมหัวหน้าอีกทีหนึ่ง
เอาเหมือนคอยลูกไล่แหละ
ใช่ครับ
เหมือนลูกไล่แหละ
แล้วจริงๆแล้วใครเป็นหัวหน้าให้กัน
ความจริงในกลุ่มเพื่อนเราไม่มีใครเป็นหัวหน้า
ไม่มีใครเป็นหัวหน้า
จะมีใจเนี่ยนะครับที่โผล่ขึ้นมาแบบเฮ้ยข้าดูเหมือนหัวหน้านะ
แต่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วมันตรงกับตัวจริงคุณไหมโซ่
ไม่
ตัวจริงเป็นไงคุณโซ่
ตัวจริงก็เป็นคนที่แบบชอบอยู่เงียบๆครับไม่ค่อยพูด
ไม่มั้ง
ใช่เหรอ
ใช่สิครับ
พี่หลงเชื่อเลยอ่ะ
เกรงใจครับเดียวเนี่ยเกรงใจคือจะไปทำงานกับพวกพี่ไงครับต้องเกรงใจให้พี่เขาเริ่มก่อนอะไรเงี้ยครับไม่ชอบไปแบบล้ำหน้าเดี๋ยวจะดูแบบเป็นคนที่
เหมือนกับเกินหน้าพี่เขาไม่ดี
ครับ
ครับ
โอเคได้
เอาเลยโซ่เอาเลยตามใจโซ่เลย
ถ้าโซ่อยากเป็นคนในจินตนาการแบบนั้นพี่ก็จะ
เอาเลย
ตัวจริงดิ
แล้วนอกจากนี้มีใครแสดงกับเราบ้าง
ก็มี
ต้อน
ใช่พี่ต้อนมานงชัยครับ
ครับผมก็รับบทเป็นพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค
ใช่ครับ
โอ้หน้าเหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนเลยครับคือต้อนเนี่ยคือจริงๆแล้วลุคเนี่ยอาจจะไม่เหมือนพี่ดี้แต่ว่า เขามี character ที่คล้ายกันคือเขาเล่นกีตาร์ตลอด
ใช่ครับ
เดินไปไหนมาไหนก็จับกีตาร์มาเล่นอะไรเงี้ยครับผม
แล้วเวลาเขาไปเล่นมีใครไปเฝ้าเขาไหม
เฝ้าไหม
ต้นน่ะมีใครไปเฝ้าไหม
ไม่มีไม่
ครับ
อ่ะแล้วมีใครอีกนอกจากต้น
เอามีเปอร์สุวิกรม
อ๋อเปอร์สุวิกรมที่เป็นพิธีกรเทปเรารุ่น
ใช่ใช่ครับผมก็อันนั้นเขามารับบทเป็นจุนหรือว่าตัวพี่จิกประภาส
จิกภาพแล้วใครเล่นเป็นเนี่ยค่ะเสนาโค้กอะคะ
อันนี้คือห้องชื่อห้องเต้ครับเป็นเพื่อนผมนี่แหละเพื่อนคณะสถาปัตย์จุฬาเนี่ยคนนั้นนะครับ
นี่คือภาพตอนซ้อม
คนที่ ใส่แว่นอ้วนไอ้หนวดนั่นนะครับ
หน้าเหมือนกับเป็นคนญี่ปุ่นซาดิสหน่อยใช่ไหมคะ
ครับผมคือเขาเป็นนักแสดงละครเวทีเล่นมาหลายเรื่องมากแล้ว20 กว่าเรื่องได้ครับแล้วก็เป็นคนที่เขียนบทในเรื่องนี้ด้วย
ได้มีช่วยเขียนบทใน
ครับผม
ซ้อมกันหนักเลยซ้อมกันหนักไหมเรื่องนี้
อ๋อก็
เราซ้อมกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ช่วงนี้ก็หนักขึ้นหนักขึ้น
หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเวลาเริ่มไล่ตูดมาแล้ว
ใช่
กำลังจะเริ่มแสดงแล้ววันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 13 ถึงวันที่ 29 กันยายนครับ
วันที่ไหนนะคะ
13 ถึง 29 กันยาย
นนี้
แสดงที่ไหนครับแสดงที่ไหน
แสดงที่ M Theater เอาฝ่ายคุณฝ่ายข้อมูล
หาบัตรที่ไหนหาบัตรที่ไหนยังไง
ถามว่า
บอกเลย
ขายที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ครับผม
บัตรมีราคา 1,000 1,500 2,000 ครับ
โอ้
วันศุกร์เล่นรอบทุ่มครึ่งครับวันเสาร์อาทิตย์เล่นรอบบ่าย 2ครับ
เยี่ยมเลย
รอบทั้งหมดกี่ครั้งคุณดูดิ15 รอบเอ้ย
เล่น 9 รอบครับ
9 รอบ
13 ถึง 29 เล่นเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
เราเล่นกันแค่เราแบบยิงๆอ่ะเล่น
มีแค่9รอบเองนะคุณ
น้อย
ตายแล้วซ้อมมันเหนื่อยเลยนะ คุณรู้ไหมการละครเวทีโดยเฉพาะ
ครับ
comedy เนี่ยนะมันเป็นการแสดงขั้นเทพมาก
ครับจริงครับ
หนักใจป่ะเอานี่ก่อนเลยโซ่
หนักหนักครับ เพราะว่า
ไหนบ้างอ่ะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ แล้วก็ไม่เคยเล่นละครมาก่อนเลยครับ ละครทีวีอย่างเงี้ยครับ ก็แบบเรื่องแรกแล้วมันรู้สึกแบบตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมาก
อยู่ตรงไหนแล้วบอกพี่
แต่ว่าผมว่าข้อดีของการที่โซ่ไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเนี่ยคือเขาเหมือนกับผ้าขาวอ่ะ
สดครับเขาเรียกว่าสด
สดครับ
ยิ่งแบบว่าก็ขอตัวนี้นะคะหิวเลยค่ะอ่ะแล้วของแม็กซ์นะคะแม็กซ์เพราะละครเรื่องเกี่ยวกับ acting เรื่องเกี่ยวกับ comedy นี่มันเป็นยากมากหนักใจไหม
คือผมค่อนข้างอึดอัดตรงว่า character ของต้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งไงนิ่งนิ่งแล้วบอกแต่อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เฮฮาเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆโยนไปโยนมาเนี่ยเราจะอึดอัดมาก
เราอยากเล่นด้วย
เราอยากเล่นด้วยแต่คือเราต้องพยายาม keep character อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงแรกๆที่เล่นนี่ก็คือเล่นก็เฮเฮไหนตามนั่นพิมพ์ไว้ไปมั่วอะไรเงี้ยแต่คือไม่ได้อีกตอนนี้ต้องพยายามแบบว่ากดตัวเอง
คชาคชา
ก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกถามว่ากดดันไหมผมว่ามันรู้สึกน่าตื่นเต้นมากกว่าครับ เพราะว่า เราก็อยากจะเห็นผลลัพธ์เหมือนกันว่าละครเวทีเรื่องแรกของเราเนี่ยบท comedy ที่เราได้รับเนี่ยเราทำมันได้ดีขนาดไหน feedback จากท่านผู้ชมหรือแฟนๆที่มาดูแล้วว่าเป็นยังไง
ตอนนี้คิดว่าพร้อมไหมพร้อมไหม
ตอนนี้คิดว่าพร้อมไหม
พร้อมแสดงไหมพร้อมแสดงไหม
พร้อมครับ
ถามเพื่อนก่อน
ตอนนี้เขาบอกนี่ในเรื่องนะจ๊ะมีอยู่คนหนึ่งจะถูกผู้หญิงกอดบ่อยมากเลย
อุ้ย
ใช่ไหมกระชาใช่ไหมถูกผู้หญิงชื่ออะไรนะคะกิ๊บกิ้วเห็นบอกกอดต่อเจอต้องกอดเพราะอะไรคุณมันกอดกี่หนมีการตั้ง limit ไปด้วยใช่ไหม
มีก็คือทำสัญญากันเพราะพี่เขาจะเป็น
นี่คือในเรื่องใช่ไหม
ของจริง
อ้าว
อ๋อของ
นอกบท
คือนอกบทที่ชอบกอดคน
จะเดินเข้ามาคชา กอดแล้วพักกินข้าวคชาเดินเข้ามากอดแล้วเดินหลังๆตั้ง limit พี่ผมให้พี่กอดได้วันหนึ่ง5 ครั้งนะแล้วมีตั้ง limit เพิ่มมาอีกว่าเดี๋ยวจะต้องไปซ้อมกันที่ M Theater M Theater พี่ขอ8ได้ไหมอ่ะ
ต่อรองด้วย
ต่อรองด้วย
และกลุ่ม
แฟนคลับเริ่มหน้าบึ้งแล้ว
ครับ
เมฆดำ
กลุ่มเมฆดำนี่คืออะไรอ่ะกลุ่มเมฆดำ
กลุ่มเมฆดำเป็นไง
มันเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่ตอนซ้อมละครเวทีกันครับแล้วเราก็ตั้งขึ้นมาฮะ
ครับ
ไว้แบบสนุกสนานก็คือแบบตั้งกลุ่มนี้ไว้สำหรับแซวคนอื่นโดยเฉพาะก็คือในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็จะคิดธีมขึ้นมาว่า week นี้เราจะแซวใครดี
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
เรามีจุดมุ่งหมายจะทำอะไรกันดี
เป็นกลุ่มวายร้ายครับ
ไม่วายร้ายครับเราเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะ
แม่อยู่กลุ่มนี้ป่ะคะ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อพวกคุณเป็นพระเอกคุณอยู่กลุ่มนี้ไม่ได้นะ
ใช่ใช่ไม่ใช่เขาไม่เอาผมเข้าขอตั้งหลายทีแล้วไม่ยอมให้ผมเข้า
มาขอพี่สิพี่เข้ากลุ่มพี่เลย
กลุ่มอะไรครับ
กลุ่มเมฆทุมึน
นี่กลุ่มกระเทียมนะ
อ่ะนี่ก็บอกนี่อีกคนหนึ่งโซ่นี่บอกว่ามีปัญหามากเลยเพราะว่าติดสำเนียงพูดเหนือตลอด
พูดเหน่อทำไม
อ๋อคือ character ครับเป็น character
พูดชัดมากพูดชัดมาก
คือตอนแรกพูดชัดมากครับแล้วพอมาแสดงละครเวทีปุ๊บซ้อมไปเรื่อยๆมันติดครับติดพูดเหน่อ
ติดออกมาถึงตอนนี้เลย
ติด character ครับคือต้องสวมบทบาทให้สมบูรณ์แบบที่สุด
เลยต้องพูดเนอะ
ครับผมครับ
เนี่ยเอาความจริง
เอาความจริงก็พี่เจี๊ยบให้พูดได้ครับจะเหน่อไม่เหน่อได้
พี่ว่าน่ารักนะมันมีเสน่ห์จริงไหมคะน่ารักไหมคะ มีเสน่ห์เนาะ ภาษาแบบไม่เหน่อนะใช่ไหมมันไม่น่ารักจริงหรือเปล่า
จริง
ถ้าไม่เหน่อพวกแฟนคลับเลิกซื้อของซื้อซีดีเลย
ไม่
โอ้พี่
นี่ผมรู้กลัวว่าจะมีบัตรให้เราดูหรือเปล่าว่าแฟนคลับเขาเยอะมากนะสามคนนี้
อ้าวมีเราเดี๋ยวอีกคนนึงแม็กเขาบอกแม็กนี่นะคะเวลาจะไปซ้อมเนี่ยนะคะเขามาคนเดียวไม่ได้ครับเขาขับรถมาไม่ถูกทาง เวลาจะมาซ้อมเนี่ยห้องซ้อมมันซับซ้อนห้องซ้อมที่ไหนคะ
ลาดพร้าวครับผมไม่ถูก
JSL
โอ้ยตายมาไม่ถูกเข้าซอยลึกมาก เข้าซอยซอย7ปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วถึงเนี่ยงงนะ ไปซ้อมไปต้องมีคนขับรถไปให้ขอเวลามีคนเป็นเพื่อนจริงไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคือผมพยายามบอกฝ้ายแล้วว่า อย่ามาเลยลำบากอะไรอย่างเงี้ย
แฟนคุณป้าก็ไปเฝ้า เฝ้าตลอด
กลัวเราจะเหงา
มีแม่มาคุม
แล้วในเรื่องนี้มีสาวๆเยอะไหมเป็นกลุ่มผู้ชายก็ต้องมีสาวๆเข้ามา
คือก็คงเป็นแก๊งแบบว่าเหมือนแซวสาวเอาสนุกอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วคือเราไม่ได้เรียกว่าไปจีบใครจริงจังอะไรเงี้ยอาจจะมีน้องโบคนหนึ่งที่ซึ่งเป็นนางเอกละครช่อง7มาเล่นให้กับพวกเราครับเป็น
โบไหน
โบธัญสุภางครับที่เล่นเรื่อง ล่าสุด ช่างมันเถอะครับ
เรื่องช่างมันเถอะค่ะ
ผมจำไม่ได้ขอโทษนะน้องโบแต่คือ
แต่ใครช่างมันจะไม่แคร์
แต่คือน้องโบมาเล่นเป็นน้องหวาน
น้องหวาน
ซึ่งเป็นน้องปีหนึ่งซึ่งเข้ามาใหม่แล้วมา cast ละครเวทีซึ่งพวกเรากำลังจะทำในตอนนั้นอยู่เนี่ยครับเรื่องบ้านไฟทอง
แล้วก็แย่งกันจีบ
แล้วคือเฮ้ยทุกคนแบบต่างชอบอะไรเงี้ยก็จะมีตัวคชา มีตัวต้นแล้วก็ตัว
ฮ่องเต้
ฮ่องเต้ที่บอกเฮ้ยบอกว่าแข่งกันละจีบ
พี่ถามทีละครเวทีเรื่องนี้มีกี่ฉาก คือฉากเปลี่ยนไหมหรือไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
ฉากในแง่ของ production ละครฉากเฉิงนี่มีการเปลี่ยนเปิดฉากด้วย
มีครับ
มีดนตรีเพลงเล่นสด
มีครับ
ใช่
มีอีกมีทั้งความสนุกสนานทุกอารมณ์อยู่ในละครเรื่องนี้
ใช่ครับอาจจะมีดราม่าเล็กๆอะไรเงี้ยแต่คือมันก็อยู่ที่ว่าประสบการณ์แต่ละคนแล้วว่า ถ้าเกิดว่ามีใครที่ประสบการณ์ตรงกันมากตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าซึ้งขึ้นมามากหน่อย
อาจจะแบบเคยผ่านหรือเคยพบมาก่อนแล้วมาเจอในละครเวทีนี้อีกครั้งหนึ่ง
คิดว่าจุดเด่นอยู่ตรงไหนของเรื่องนี้
จุดเด่นของละครเวทีเรื่องนี้อยู่ตรงไหนใช่ไหมครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพของเพื่อนเพราะว่าอย่างรุ่นพี่หลายๆคนที่แบบอาจจะห่างหายคือไม่ได้เจอเพื่อนๆกันมานานแล้วแล้วกลับมาดูละครเวทีเรื่องนี้อีกครั้งก็อาจจะทำให้แบบ เฮ้ยฉันเคยผ่านตรงนี้ฉันเคยเจอตรงนี้มาก่อนฉันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้แบบ ภาพของมิตรภาพนั้นก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ยเขาตอบดีมีสาระมากเลยนะ
แต่ว่า คือเราเน้นในเรื่องของมิตรภาพแต่คือเราเล่าผ่านในมุมมองของแบบว่า comedy ครับเรื่องของความตลกแล้วก็สไตล์ของตลกเราเนี่ยเป็นเชิงตลกถาปัด ถาปัดจุฬาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือจะค่อนข้าง
ไม่ได้ส่งมาเจาะมุกเจาะมุกอ่ะ
เราไม่ตึงโป๊ะตึงโป๊ะอะไรเงี้ย
ตลกชั้นเชิง
จะเรียกอย่าเรียกว่าชั้นเชิงเลยเดี๋ยวคนจะบอกว่าคิดว่าเข้าใจยากแต่คือแบบว่า
ไม่ยากขนาดนั้น
ไม่ยากขนาดนั้นครับ
ดูแล้วขำอ่ะขำไม่โซ่
ขำกิ้งนะครับ
คือมันจะค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องของอัปเดตด้วยนะ
หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเวลาผ่านมาตั้งหลายปีแล้วมุกจะล้าสมัยหรือเปล่า
มีการเปลี่ยนไหม
เราบอกว่า
เราอัปเดต
อัปเดตมุก
คือซีนจะเป็นย้อนยุคครับ แต่ว่ามุกนี่เป็นทันสมัย
อ๋อคือซีนย้อนยุคแต่มุกทันสมัยอ๋อคือคอนเซ็ปต์ของละครเวทีเรื่องว้าวุ่นนี้
ครับผมคือเพิ่มคำว่าชุงเบยเข้าไปทันสมัย
ไม่แต่พี่ว่าพี่เจี๊ยบน่ะแกมีชั้นเชิงในแง่ของการกำกับ
มีไหม
พี่เจี๊ยบวัชราแกกำกับอย่างนี้แกเก็บกำกับเขียนแล้วแกจะมีการบอกหยอดต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับ
จังหวะการทำให้ตลกอะแก
คือแกจะมีจังหวะมีมุกแกคิดมาใหม่ตลอดทุกครั้งที่เราซ้อม พอขึ้นวันนี้มาซ้อมปุ๊บเมื่อวานแกก็จะลืมไปแล้วว่าแกกำกับอะไรไป
ก็จะเปลี่ยนมุกใหม่อีก
มุกใหม่
เป็นหน้าที่เราต้องจำไม่ได้ไง
หน้าที่นักแสดงที่ดีครับ
ซ้อมมาละกี่
ไม่ใช่
นี่เป็นแสดง
พูดเฉย
ร้อนตัวเรานะ
อ่ะ
เอาเป็นว่า
เล่นเล่นวันที่ไหนไหมครับวันที่ไหน
13ถึง29 กันยายนครับผม
อ่ะ
ให้ฝากเรื่องนี้เลยครับชักชวนมาดูเลย
ค่ะ
ก็ขอฝากทุกๆคนไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับละครเวทีเรื่องว้าวุ่น 2013 นะครับ จะเล่นกันแล้ว 13ถึง29 กันยายนนี้ ใครที่แบบอยากดูละครเวทีแล้วฉันคิดไม่ออกฉันจะดูเรื่องอะไรดีว้าวุ่น 2013 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณพลาดไม่ได้
จองที่ไหนคะจองบัตรที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผม
ค่ะนะคะบัตรราคาค่ะ
1,000 1,500 2,000ครับ
เล่น
สุกเล่น
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
จะบอกว่าเก็บข้อมูลไง
เอาละครับขอบคุณนักแสดง
ขอบคุณมากๆค่ะน่าดูมากเลยนะคะแต่ช่วงหน้าค่ะน่าดูยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าเราได้ตัวนางเอกสาวนะคะซึ่งมาจากอินเดียนะคะ และเธอจะมาเปิดเผยใจวันนี้ค่ะ กับข่าวคราวที่เกิดขึ้นและล่าสุดค่ะแกหนุ่มนะคะ เรียกว่าเป็นคมเข้มมากๆเลยที่มีภาพหลุดออกมา สักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวพบกับเธอพิงกี้สาวิกาค่ะ สักครู่ครับ
เอาเขาให้ออกเลย
นะ
พี่เก๋คืนป้าย